นี่เจสันแกรีบทำให้เสร็จหน่อยสิ
เออฉันกำลังเร่งทำอยู่แกอย่าเร่งฉันสิ
สวัสดีครับ ผมโฟร์ทหัวหน้าห้องชั้นม.6 ผมเป็นนักเรียนที่เรียนดีทุกวิชาจนกระทั่ง
ไหนหัวหน้าห้องลองเปิดงานให้ครูดูหน่อยสิ
เพราะว่าผมเปิดหางานที่ครูให้ทำไม่เจอน่ะสิ ผมไม่รู้ว่าผมเผลอแล้วมันเข้าไปหรือเปล่า แต่ผมว่าไม่นะ ครูครับ ผมลืมทำครับ ส่วนนี่ครูเปรมครูสอนวิชาคอมพิวเตอร์
เออ งั้นหัวหน้าห้องอย่าเพิ่งกลับบ้านนะมาพบครูหลังเลิกเรียนก่อน
ครับ
โฟร์ทมันเกิดอะไรขึ้นกับเธอลองบอกครูมาสิ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมก็ทำงานไปแล้ว แต่ว่างานก็หาย
มีใครแกล้งเธอหรือเปล่า
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
งั้นครั้งนี้ครูจะปล่อยให้เธอกลับบ้านไปก่อน
ครับ ครูครับ ช่วยสอนเรื่องวันนี้ใหม่ทั้งหมดได้ไหมครับ
ได้สิโฟร์ท
ไปถามงานอาจารย์ดีกว่า
มึงไปเจออะไรมามึงก็เล่าให้เพื่อนฟังสิ
กูไปเจอของดีมาเว้ย
อะไร
กูไปเห็นไอโฟร์อ่ะ มันไปเดินกับครูเปรมไปถือกระเป๋าช่วยกันตอนเลิกเรียน
มึงเมื่อวานอ่ะเขาไปส่งกันด้วยนะ
จริงอ่ะ กูว่าแล้วสองคนนี้มันต้องมีอะไรที่เกินคำว่าครูแน่นอน
โฟร์ทสิ่งที่เธอทำตอนเนี้ยมันไม่เหมาะสมนะ
ครูพูดเรื่องอะไรเหรอครับ
เรื่องของเราสองคนไง
ทำไมล่ะครับ ในเมื่อเราสองคนก็ชอบกัน
เพราะว่ามันผิดจรรยาบรรณความเป็นครูของครูไงเราพอกันเถอะ
ค่ะ เราจะมาพูดถึงจรรยาบรรณของวิชาชีพครูนะคะ จรรยาบรรณของวิชาชีพครูมี 5 ด้าน 9 ข้อนะคะ ด้านที่ 1 จรรยาบรรณต่อตนเอง ข้อที่ 1 ต้องมีวินัยในตนเอง พัฒนาตนเองด้านวิชาชีพ บุคลิกภาพ ให้ทันต่อการพัฒนา ทางวิชาการ เศรษฐกิจสังคม และการเมืองอยู่เสมอ ด้านที่ 2 จรรยาบรรณต่อวิชาชีพ ข้อที่ 2 ต้องรัก ศรัทธา ซื่อสัตย์สุจริต รับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพ
ด้านที่ 3 จรรยาบรรณต่อผู้รับบริการ ข้อที่ 3 ต้องรัก เมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือ ส่งเสริม ให้กำลังใจแก่ศิษย์และผู้รับบริการ ตามบทบาทหน้าที่โดยเสมอหน้า
ข้อ 4 ต้องส่งเสริมให้เกิดทักษะการเรียนรู้ ทักษะนิสัยที่ถูกต้องดีงามแก่ศิษย์และผู้รับบริการตามบทบาทหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ ข้อ 5 ต้องประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ทั้งกาย วาจา ใจ ข้อ 6 ต้องไม่กระทำตนเป็นปฏิปักษ์ต่อความเจริญทางกาย สติปัญญา จิตใจ อารมณ์ และสังคมของศิษย์และผู้รับบริการ
ข้อที่ 7 ต้องให้บริการด้วยความจริงใจและเสมอภาค โดยไม่เรียกร้อง หรือยอมรับผลประโยชน์จากการใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบ
ค่ะ
ด้านที่ 4 จรรยาบรรณต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ ข้อที่ 8 ต้องพึงช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันอย่างสร้างสรรค์ โดยยึดมั่นในระบบคุณธรรม สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ด้านที่ 5 จรรยาบรรณต่อสังคม ข้อที่ 9 ต้องพึงปฏิบัติตนเป็นผู้นำในการอนุรักษ์และพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม ศาสนา รักษาผลประโยชน์ต่อส่วนรวม และยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
ค่ะ จากละครสั้นที่เราแสดงขึ้นมานะคะ เป็นตัวอย่างของการผิดจรรยาบรรณนะคะในด้านที่ 3 นะคะ ซึ่งไม่ควรประพฤติปฏิบัติเอาเป็นแบบอย่างนะคะ และอีกอย่างนะคะ ครูควรปฏิบัติตนนะคะ ให้เป็นแบบอย่างกับนักเรียน และควรคำนึงถึงอนาคตของนักเรียนค่ะ เนื่องจากเด็กนะคะเป็นอนาคตของชาติค่ะ
โอ้ย
กู เอา ไอ้ขำ